สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับ ขออัปเดตข่าวสำคัญอันนี้แทรกเข้ามาในคลิปกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามีรายงานออกมาจาก Newsen นะครับ ก็คือช่องข่าวช่องหนึ่งที่เขาไปตามถ่ายสาวๆที่สนามบินบ่อยๆนั่นเองนะจ๊ะเขาออกมาบอกว่าตามรายงานวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม น้องลิซ่าของเรานั้นเดินทางไปถึงเมืองนิสประเทศฝรั่งเศสในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง ตามเวลาท้องถิ่นแล้ว แล้วก็น้องเนี่ยวางแผนว่าจะกลับบ้านหลังจากอยู่ที่นั่นประมาณ สอง วันนะครับ แล้วก็มีต่ออีกอันนึงเขาบอกว่าแล้วก็ได้รับการยืนยันเพิ่มเติมแล้วว่าน้องเนี่ยขึ้นเครื่องบินไปฝรั่งเศสเพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงอย่างไม่เป็นทางการ ที่มีเฉพาะแขก วี ไอ พี เข้าร่วมเท่านั้น น้องลิซ่าของเรานะครับทำงานเป็นทูตอย่างเป็นทางการของ Celine นั่นเองจ้า เอ้ย ถ้าเกิดมันมีภาพหลุดออกมาแล้วก็น้องลิซ่ามีลุคใหม่ๆออกมาอีก พระเจ้าเตรียมหวีดไม่ไหวกันแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะตอนนี้อ่ะตอนนี้มีแต่ข่าวหลุดแล้วก็มีแต่บทความออกมาเท่านั้นนะครับ รอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยจ้า วันนี้เนี่ยน้องลิซ่าของเรานั้นน่าจะพักผ่อนกันอยู่นะจ๊ะ หลังจากเมื่อวานนั้นลงเวทีไปด้วยความแบบเป็นม้าดีดกะโหลกไปหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ เพราะว่าโอ้โห energy มาจากไหนก่อนวันที่สองนี่น้องลิซ่าต่างจากวันแรกมากๆ เพราะว่าอาจจะแบบเพิ่ง jet lag มานะวันที่สองได้พักผ่อนก็เลยแบบสุดพลังนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้น้องลิซ่าถึงจะอยู่เฉยๆนะครับ ก็ยังมีแฮชแท็กนะจ๊ะ สี่แสนกว่านะครับ ติดแบบงงๆไปเลยจ้า ไม่ได้ขยับตัวอะไรมาก แต่แฮชแท็กเนี่ยครึ่งล้านนะจ๊ะบอกก่อน แต่ก่อนที่เราจะไปตามรอยน้องลิซ่าที่แอดโพสต์ไว้ที่หน้าปกนะครับ เรามาแสดงความยินดีสักสองเรื่องของน้องลิซ่ากันก่อนนะครับ เพราะมันสำคัญมากๆ เรื่องแรกก็คือตอนนี้น้องลิซ่าของเราทำให้แบรนด์บูการีนะครับเป็นแบรนด์ที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดทั่วโลกในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา โดยมีการทวิตมากกว่า สองจุดหนึ่ง ล้านครั้ง นอกจากนี้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแบรนด์ที่กล่าวถึงเกี่ยวข้องกับลิซ่า เพราะในแท็กที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับมีบูการีมี Celine อีกเห็นไหมอีกสองแท็กด้วยนะ ส่วนบนสุดก็เป็นบูการีอันที่สองเป็นลิซ่า X บูการีนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็มีซาลอนกับดีออปนมานิดหน่อยก็อยู่ในวงสาวๆทั้งหมดเลยนั่นเองจ้า เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญนะครับทำให้วงการแฟชั่นเนี่ยกลับมาคึกคักแล้วก็น่าสนใจอีกครั้งนั่นเองเนาะ ส่วนอันต่อมานะจ๊ะต้องขอแสดงความยินดีกับพี่งูของเรานะครับที่เพลง เอส จี นั้นทะลุ สองร้อย ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และน้องลิซ่าก็เลยกลายเป็นศิลปินที่มียอดวิวนะครับเกิน สองร้อย ล้าน สาม เพลงไปแล้วนั่นเองจ้า แต่อีกสองเพลงเนี่ยน่าจะพีคๆจุกๆหนักๆไปแล้วเรียบร้อยสำหรับมันนี่ที่ แปดร้อย ล้านไปแล้วกับน้องลาลิสาของเราที่ หกร้อย ล้านกว่าไปแล้วนั่นเองจ้ะเอาล่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันนะครับ เพราะว่ามีสาวจีนคนหนึ่งนะครับเขามาโพสต์บนเว่ยปัวของเขา แล้วเขาก็เล่าถึงแบรนด์ที่เขาเนี่ยได้ตามรอยน้องลิซ่าที่น้องลิซ่าไปอัพ ไอ จี ว่าไปเที่ยวที่ไหนไปกินอะไรมาบ้าง เขาก็เลยไปตามรอยน้องลิซ่าและเขาก็โพสต์ถึงน้องลิซ่าของเราแบบนี้สะท้อนถึงความเป็นตัวตนที่จับต้องง่ายของน้องลิซ่านั่นเองเขาบอกว่าลิซ่าเป็นคนประเภทที่ถ้าเธอชอบสินค้าไม่สำคัญว่าแบรนด์จะเป็นที่รู้จักหรือไม่เป็นที่รู้จัก เธอจะไม่รังเกียจที่จะใช้มัน หรือแม้แต่โพสต์ถึงก็ตามจากเซนดอลถึงเจลาโตน่ายินดีสำหรับธุรกิจขนาดเล็กที่เข้าสู่ ไอ จี ของลิซ่า เพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะไม่ว่าน้องลิซ่าจะไปกินไปหยิบจับอะไรนะครับจะทำให้ธุรกิจนั้นเป็นที่จับตามองขึ้นมาทันทีและคนเนี่ยจะไปรุมจนร้านแตกจนแบบว่าคิวเนี่ยยาวไปถึงดาวอังคารเลยนะเพราะว่าคนที่รักน้องลิซ่าเนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วพออะไรก็ตามที่น้องลิซ่าจับน้องลิซ่าถือไปโผล่ที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้นะจ๊ะคนก็จะแห่ไปกินร้านอาหารทงร้านอาหารไทยอะไรก็แล้วแต่และนี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปตามรอน้องลิซ่าเช่นกันนะครับเขาก็มาโพสต์อะไรที่แบบเฮ้ยนี่จริงๆมันเป็นแบรนด์ที่แบบว่าอยู่ริมถนนเป็นแบรนด์เล็กๆที่น่ารักน่ารักแต่น้องลิซ่าของเรานั้นก็เป็นคนธรรมดาเป็นเด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่มี empower ที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องในหัวใจเนี่ยก็แค่ไปกินไปเที่ยวเท่านั้นเองก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจในบริเวณเวนิสให้คึกคักมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะต้องบอกว่าดีใจแล้วก็ชื่นอกชื่นใจแทนแบรนด์ต่างๆที่ได้โผล่ใน ไอ จี ของน้องลิซ่ากันด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะส่วนอันต่อมาเป็นข่าวแถมอีกสองข่าวจ้าเขาบอกว่าน้องลาลิของเราเนี่ยใกล้จะมาประเทศไทยกันแล้วหนึ่งนะจ๊ะโดยพี่ลิลิสโฮมของเราเขาบอกว่า welcome น้องลาลิโดยการพาทัวร์เก้าวัดค่ะใครเจอน้องลาลิรอบเกาะรัตนโกสินทร์แวะมาทักทายกันได้นะคะอะไรแบบนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็เป็นการทำตัวมาสคอตของน้องลิซ่าชื่อว่าลาลิขึ้นมาใช่ไหมแล้วน้องลาลิเนี่ยเขาก็จะมีการเกาะกระแสน้องลิซ่าไม่ว่าจะทำอะไรไปโผล่ pop-up Celine store ที่ไหนนะจ๊ะก็จะแต่งตัวตามแล้วหนึ่งกลุ่มล่าสุดนี่แต่งชุดไทยกันแล้วจ้าซึ่งแอดก็ยังไม่มั่นใจว่าภาพนี้เนี่ยตัดต่อหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่า Lily's Home เขาก็มาลงแบบนี้ถ้าเกิดใครอยู่แถวๆรัตนโกสินทร์ก็ฝากบอกแอดกันด้วยนะว่านี่คือเรื่องจริงใช่ไหมที่แอดเห็นว่าน้องไปยืนไหว้อยู่หน้าวัดอะไรประมาณนี้นะจ๊ะแต่ก็ถ้าเกิดมาจริงๆเนี่ยก็อยากให้น้องลิซ่าได้เจอกับน้องลาลีแบบจังๆสักทีนะครับอุตส่าห์มาเหยียบประเทศบ้านเกิดของน้องแล้วเนี่ยต้องมาเจอน้องที่บ้านเกิดกันด้วยนะเพราะเร็วๆนี้น้องก็จะมาที่แบงคอกของเรามาแสดง bornpink นั่นเองจ้าอ๋ออ่ะส่วนอันต่อมานะครับปิดด้วยข่าวนี้จะเป็นช่อง Next ที วี เอช ดี นะครับของทางประเทศจีนเขานะออกลงข่าวน้องลิซ่าเกี่ยวกับจังหวะอุบัติเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันจ้ะก็คือตามกระแสน้องลิซ่าเราหนึ่งแบบน้องลิซ่าแบบกำลังจะ mini heart แต่ว่าบังเอิญนิ้วกลางมันขึ้นมาก่อนมันก็เลยกลายเป็นผิดคิวกันสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีการลงข่าวคนอื่นๆด้วยพี่จีซูนิดนึงแล้วก็มีการบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยเพียวเลี่ยงนะเพราะว่าในคอนเสิร์ตล่าสุดที่มาเก๊าก็มีการพูดว่า blackpink เพียวเลี่ยงก็คือ blackpink สวยแล้วน้องลิซ่าก็เล่นมุกไปเมื่อวานที่แอดได้ทำคลิปรวบรวมโมเมนต์ดีๆในคอนเสิร์ตนะครับก็ไปย้อนดูกันได้นะจ๊ะอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยขับเคลื่อนทุกวงการจริงๆแม้ว่าจะเงียบแต่ว่าคนรอบตัวหรือว่ากระแสรอบๆตัวเนี่ยไม่เคยเงียบอย่างที่แอดบอกว่าอยู่เฉยๆแฮชแท็กก็จะครึ่งล้านได้ก็น้องลิซ่านี่ไงล่ะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้ถ้ามีอะไรแซ่บๆเนี่ยจะมาฝากกันอย่างแน่นอนเลยนะครับยังไงขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะจุ๊บ
奥黛丽·赫本参加时尚品牌活。